จะป้องกันแปลงนี้เราจะพยายามจะป้องกันก่อน
ครับ
แล้วก็แก้ไขเนี่ยก็ค่อยมาตามมา
ครับ
ก็คือป้องกันทุกวิธีทาง
ใช่
ก็คือเรื่องราน้ำค้างก็อยากให้ควบคุมเรื่องความชื้น
ครับ
เรื่องการแต่งใบเนี่ยคือเป็นการป้องกันอีกอย่างหนึ่งของราน้ำค้างเช่นกัน
ถ้าเจอปัญหาอะไรผมก็จะโทรปรึกษาพี่หนึ่งตลอดครับ
ครับ
ครับ แล้วไปหาบอกพี่หนึ่งมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้พี่หนึ่งก็จะบอกวิธีแก้ไขมา
เจ้าของแปลงก่อน
ดีใจมากครับยิ่งเห็นลูกโตทุกวันทุกวันก็ยิ่งดีใจแล้วก็ปริมาณที่ดอกตัวเมียเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ
ดีใจมาก เออ
ดีใจครับหายเหนื่อย
ดีใจเนาะ
ครับ
ดีค่ะดีใจมากค่ะ
ดีใจมาก
ที่แบบว่าเราทำมาเราทุ่มเททุกอย่างแล้วแบบมันถือว่าประสบความสำเร็จแต่ก็ยังไม่100%นะคะต้องรอผลผลิตอีกทีนึง
ครับ น้องโออยู่ตรงนี้หลังจากที่เราเปิดน้ำน้องโอบางทีจับเวลาใช่ไหม
ค่ะ
น้องโอต้องมา ตรงกลางแปลงนี้ด้วย และมาเปิดดู
อ๋อ
เห็นไหมครับ ถ้าเราดูนาฬิกาเป็นเกณฑ์นะครับ ไอ้ที่ลุ่มอันนี้เป็นรอยเท้าเหยียบเรานะครับ
ค่ะ
น้ำขังเลยแล้วเห็นขาวๆนี่ไหมคืออะไร
อ๋อคือรากมันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ถ้าเยอะเกินไปมันจะมีปัญหาเกิดรากเน่าโคนเน่า แต่อันนี้ไม่เป็นไรดินทรายเดี๋ยวมันแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีมันก็แห้งลง
ค่ะ
ถ้าเราเอาเวลาเป็นเกณฑ์ไม่ได้เพราะบางทีดินบางวันมันอาจใช้การระเหยน้อยนะฮะดูเป็นเอง
อ๋ออันนี้คือรากมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ
เต็มเลยนะครับนี่คือถ้าการเก็บเกี่ยวหรือการดูแลน้องพื้นที่สีพลาสติกคลุมดินเนี่ยสีดำเนี่ย
ค่ะ
ห้ามเหยียบเป็นพื้นที่ให้ห้ามเหยียบอันนี้มีเป็นรอยเท้าใช่ไหมครับ
อันนี้น่าจะเป็น คนงานเขามามัดยอดแน่เลยค่ะ
อันนี้รอยเท้า
ครับ
ก็คือมันเป็นรอยเท้าก่อนที่เขาจะโตสังเกตว่าขาวๆนี้รากมันเพิ่ง
อื
ลาก
ออกมา
เมื่อกี้นี่
ม
แต่ถ้า
ฮะ
ตอนนั้นมันยังไม่มีรากมันไม่เป็นหาแต่ตอนนี้มันมีรากแล้วถ้าเราไปเหยียบ
ค่ะ
เราก็เท่ากับว่าตัดห้องครัวเข้าไปเลย
อืม
นี่ฮะแล้วอีกอย่างนี้เห็นที่
เบียร์มาดูด้วยก็ได้เบียร์เข้ามานี่ให้พี่หนึ่งอธิบายครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้
ครับ ตะกี้เราเปิดน้ำใช่ไหมเราดูเวลาใช่ไหมครับ
ครับครับ
ถ้าเปิดน้ำดูเวลาเราลองเปิดน้ำเราต้องมาดูแต่พลาสติกคลุมดินด้วยอันนี้เป็นหลุมเนื่องจากรอยเท้าเหยียบน้ำมันใกล้มาขังตรงนี้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเป็นดินทรายไปเดียวก็แห้ง แล้วก็มาดูที่เนินด้วยที่เนิน
ดูรากแตง
มันชุ่มไหม ชุ่มมันชุ่มละ เราก็ควรลดเวลาเรื่องการให้ลงมาอีกนิดนึงนะครับต้องมาแอบเปิดนะฮะหรือว่าคนหนึ่งคอยปิดสวิตช์คนหนึ่งมาดูว่ามันชุ่มพอยังให้เหมาะสมเพราะเรื่องสังเกตครับห้องครัวมันเต็มเลยรากปล่อยมันเต็มหาอาหารถึงนี่เลย การที่อันนี้เราฉีดฮอร์โมนหรือว่าการที่เราจะแต่งใบหรือจะเก็บลูกในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ที่ถึงเนี่ย พื้นที่สีดำเนี่ยห้ามเหยียบ ถ้าเหยียบเราจะสูญเสีย แหล่งผลิตผลผลิตเราเนี่ยคือรากมันจะขาด
อ๋อตรงนี้
เดี๋ยวถ้างั้นเราจะได้ไปบอกลูกน้องด้วย
ต้องบอกเลยห้ามเหยียบเด็ดขาด ถ้าเหยียบมันก็จะเป็นหลุมเนี่ยเหยียบปุ๊บขาดปุ๊บทีเดียวเลยเป็นแผลเลย คุณจะเสียผลประโยชน์แล้วอันนี้ประโยชน์ที่น้องพี่หนึ่งให้ดินกบลองดูเมื่อกี้เปิดพลาสติกคลุมดินนะฮะ
โอ้ลากเต็มเลย
เมื่อกี้มันพับอยู่งี้เนาะ รากมันมาถึงที่เราดินกบนะครับ
อืม
แล้วพับงี้ปุ๊บดินที่กบเนี่ยรากมันมาถึงนี่หมดเลยนี่ครับ เรากบแล้วมีประโยชน์คือหนึ่งได้ให้ต้นแข็งแรงใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ใช่
รากก็ หาอาหารได้เยอะด้วยไอ้ที่ลงในดินก็ได้อันนี้ขนาดอยู่บนพลาสติกมันยังเยอะขนาดนี้แล้ว
ใช่ครับพี่มันถ้าไม่มีดินมันก็ไม่มีดินข้างบนก็ไม่หา
ใช่ ถ้ามันโตมาได้นะนี่มาละสังเกต เห็นไหม ใบมันเป็นอะไรครับใบมันเป็นอะไร
โอ้
ใบมันเป็นสีขาวจุดแล้วก็มาดูใต้ใบ มัน
อืม
โดนกัดเซาะอันนี้คือราน้ำค้าง ถ้าเห็นเอา
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะคือลานค่ะ
ใช่ใช่ มันเพิ่งเริ่มเป็นนะสังเกต
อ๋อ
มันกัดกินใต้ใบแล้ว
อันนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ อันนี้เด็ดทิ้งเลยเตรียมใส่ถุง
อ๋อเราตัดทิ้งได้ใช่ไหมคะ
ตัดทิ้งเลยครับเพื่อเป็นการ แพร่กระจาย
อ๋อค่ะ
ไม่อยากให้แพร่อันนี้ก็เก็บไปทิ้งนอกแปลงนะครับเราจะสังเกตดูใต้ใบบนใบมันจะเห็นชัดๆเพราะว่าที่มันเห็นขาวเนี่ยมันกินเนื้อเยื่อข้างล่างไปแล้วแสงมันโปร่งทะลุออกไปได้
อืมตอนแรก อืม
คล้ายๆราสนิมไหมพี่หนึ่ง
ฮะ
ถ้าเราทิ้งในแปลงเดี๋ยวมันจะติดกับต้นอื่นไหม
โอกาสที่มันจะติดมันก็มีเพราะว่าพวกนี้มันมีสปอร์อยู่
อันนี้ก็ใช่ไหมเนี่ย
มันอาจจะปลิวไปได้นะฮะอันนี้ไม่ใช่นี่เป็นรอยไหม้ที่
ใช่ไหมคะอ๋อ
ต้องหงายดูจากตรงนี้
เราฉีดพ่นยา
อ๋อโอเค
ครับ
ไหนเบียร์ คล้ายๆราน้ำค้างสนิมไหม
แล้ว มันไอ้นี่กันได้ใช่ไหมคะมันลามกันได้ใช่ไหม
ครับ ได้ลามได้ครับผม
อืม
เดินไปเงี้ยเราก็สังเกตใบที่มันจะแปลกๆตัดออกได้เลยเพราะว่านี่ตอนนี้ใบเขาเยอะละ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงละไอ้ที่หนอนมากินอะไรมากินก็ปล่อยเขากินไว้บ้างนะครับ
ก็คือ หักทิ้งได้ใช่ไหมคะพี่หนึ่ง
นี่ใบหนึ่งใช่ละ เหมือนเป็นสิวอ่ะเป็นคนที่เป็นผดเป็นผื่นอ่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ย
อ๋อถ้าเราดูจากข้างบนแล้วอันนี้ก็
อืม
มัน
หงายดู
จะแซงโดยเฉพาะใบแก่นะ
ครับ
มันมากัดกินนะครับ
แล้วแบบนี้คือไม่อันนี้จะเป็นอะไรไหมคะ
อันนี้ต้องใส่ถุงไปทิ้ง
อย่างเงี้ย
ต้อง
ไกลๆถาม
สงสัยถามพี่หนึ่ง
ที่เป็นรูนั่น
อันนี้เลย
อย่างเงี้ยค่ะ
คงจะไม่เป็นไรนะพี่หนึ่ง
อ๋อหนอนชอนใบ
อันนี้ไหน
เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยเป็นอะไรไหมคะ
อันนี้รูเหรอเนื่องจากหนอนมากิน
อืม
อันนี้เป็นร่องรอยหนอนเคยกินมาก่อน
อ๋อแต่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
แต่นี่เขายังอยู่นะเห็นจุดดำๆไหม
ค่ะ
อันนี้คือขี้เขา
นี่ไงนี่ไงค่ะเยอะมากเลยค่ะพี่ไอ้เนี่ย
อันนี้คือขี้เขา ไหน
เออ
อันนี้ขี้เขาเห็นไหมตัวเขายังอยู่เลย
มันไม่ใช่ขี้แล้วค่ะพี่หนึ่ง
อื ม
นะครับผม
นี่มันเกิดไม่ต้องทำลาย
โดยการสังเกต
ไหนนะพี่ สิ่งที่เราเจอ
อ่ะให้ดูดิ
ให้ยุดดู
อันนี้นี่สิ่งที่เราเจอ
จับแรงไปหน่อยโอ้ยมันตายไปแล้วใจเสาะจังเลย
โหดโหด
ครับ
นะฮะการลงเรือก็มันไม่ใช่ปัญหาหนอนเนี่ยเป็นปัญหานิดเดียวนี่ถือว่ามันเป็นปัญหาส่วนน้อย
นี่ไงมันยังอยู่เลยค่ะ
เนี่ย
โอ้พี่หนึ่ง
ครับ
แขนงนี่สองลูกเลย
เบิ้ลนะ ที่ โอ้โหอันนี้มีทั้ง ตัวแขนงมีทั้งตัวเมีย2ตัวนะครับอันนี้
ข้างล่างอีก
โ
ถ้าหักไปนี่
นั่นน่ะ
อ้ตัง
ร้องไห้เลยเนี่ย
ใช่ไหม
อันนี้ตังเบิ้ลเนี่ยเบิ้ลสองอะไรยุทธนี่ก็เบิ้ลอันนี้ผู้
อ๋อ
สองเด้ง
ทั้งเมียอันนี้ผู้ทั้งเมีย
อ๋อนนโอ้
โอ้ย
ยตัวเมียเต็มไปหมดเลยอ่ะดูดิ้
โอ ยดูดิโอ้
อุ้ยถ้าหักนี่คือ
ชื่นใจอ่ะ
เมื่อยไหมเหนื่อยไหมเบียร์
ร้องไห้
ก็เหนื่อยแต่เห็น
ไม่
ผลผลิตแล้วก็หายเหนื่อยอยู่
หายเหนื่อยเนาะ
ไม่ถ้าเหนื่อยกับพี่จะทำต่อ
เนี่ย
เอาก็ได้เพราะไม่ต้องเหนื่อยแล้วพักเลย
จะร้องตอนเก็บลูกนี่แหละค่ะ
ลงทุนไปเท่าไหร่นะ
เออ
ลงทุนเท่าไหร่นะแปลงนี้
แปลงนี้โอ้ได้จดที่บ้านไหมก็
ไม่หนูยังไม่ได้จด
ประมาณไม่ถึงหมื่นเนาะ
ไม่เยอะครับพี่
เอาไหม
ไม่ถึงหมื่นแต่ยังไม่รวมค่าแรงคนงาน
ลงทุนไม่เยอะ มันจะเยอะแรงเรา
20,000ไหม20,000ไหมกำไร 100% ละ
<laughs> อ๋อขายต่อใช่ไหมพี่หนึ่ง <laughs> ครับ
เซ็งเซ็ง
เซ็งเลยเซ็งต่อเลย
ดูแลให้ โอ้โหเนี่ย
พี่หนึ่งมีฝากอะไรน้องอีกไหมในช่วงนี้ในการ
ก็
ในเรื่องน้ำแล้วก็เรื่องแปลงพืช
ดูการให้น้ำเนี่ยก็สังเกตเมื่อกี้
เออ
ก็เวลาเป็นส่วนประกอบ
ครับ
ดินเป็นส่วนสำคัญให้มาดูดินนะครับ
ไม่ใช่จับเฉพาะเวลา
ก็ ใช่แต่เวลาก็สำคัญอยู่
อืม
แต่เราสำคัญที่สุดต้องมาดูที่ดินนะหนึ่งเรื่องน้ำสองเรื่องแขนงก็ยังไงก็เก็บแขนงแม่แขนงให้ทันก่อน
ครับ
คาดว่าวันนี้จะเก็บน่าจะ
ให้ทันเนาะ
เกือบ
ครับ
แล้วก็เรื่องนาบก็คงเป็น step ต่อไปนะครับแล้วการวันมะรืนนี้จะให้ตัดกิ่งก่อนที่ลูกจะโต นะครับตัดไม่ใช่ตัดกิ่งโทษที
ตัดใบ
ตัดใบแก่ตัดใบตัดแต่งใบแก่ออกนะฮะใบที่อยู่ข้างล่างออก
ตัดใบอ๋อ เราสามารถตัดได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวให้ลูกเขาจะโตลูกอยู่เนี่ยพี่ยุทธไป
เอาอันนี้ก่อนพี่หนึ่งสาธิตให้พี่น้องดูก่อนก็ได้ว่า
ครับ
เอาจากวันนี้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าเราจะตัดแต่งใบเนี่ยก่อนที่ลูกจะโตเนี่ยตัดประมาณไหนพี่น้องจะได้เรียนรู้ไปด้วย
กะ ครับ เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ
ครับได้ครับ
ตัวนี้จะเห็นได้ชัด
ใบที่เราจะตัดใช่ไหมคะ
กรรไกรมีไหม
กรรไกรมีอยู่ที่รถ
กรรไกรหนูมีอยู่บนรถ
ไกลไหมโอ้ไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าเป็นกรรไกรแล้วกันนะ
พี่เบียร์เข้าไปใกล้ๆครับ
พี่หนึ่งพกกรรไกรมา อันนี้เราจะตัดได้ต่อเมื่อนะคะลูกที่เขาจะเก็บได้ประมาณ วันหนึ่ง
ควรเป็นกรรไกรใช่ไหมพี่หนึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นใช้มือใช้อะไรนี่ไม่ควรใช่ไหม
ควรจะเป็นกรรไกร มันจะช้ำ
มาอ๋อ
มันจะช้ำแล้วก็มันก็ อันนี้มันมีหนามถ้าเราเด็ดไปมันเรื่อยๆครับมือเราจะพังเลย
อื
มันจะสึกไปหนามเล็กๆมันจะทิ่มทิ่ม
ม
อุ้ยเยอะ
ทิ่มทิ่มแล้วก็จะพังไปเลยครับ
เยอะจัง
ครับ
ดูพิยุทธดูลูกเขา โอ้โห
โอ้ยลูกงามอ่ะ
อันนี้เท่าปากกาละ
ป้า
พรุ่งนี้จะเท่า
เยอะอ่ะเยอะจัง
นิ้วก้อยเกษตรกล้วยๆละ เท่านี้มาขยับมา
อืม
อีก2เท่า แล้วเมื่อรืนนี้ก็มาขยับเป็นลูกสวยให้เราเก็บละ
ครับ
ถ้าว่าอีก2วัน ทั้งนั้น
อีก2 วันนี้ได้เก็บแน่นอน อ๋อ
พรุ่งนี้ว่างก่อนการตัด
ค่ะ
ก่อนการเก็บนะครับเรายังไม่ได้เก็บเนาะมีเวลา
ค่ะ
ครับ
ก็แต่งเลยใบที่1ใบที่1นะนับจากข้างล่างนะนี่เป็นกลีบเลี้ยงนี่ใบที่1เอาออก
ค่ะ
ใบที่2เอาออกใบที่3อยู่ไหนอยู่ฝั่งโอ
อยู่ฝั่งโอเนี่ย
โอเด็ดออกเนี่ย
นี่เหรอคะ
ครับใช่ครับ
ครับนี่ ใบที่3เด็ดตรงเอาแต่ใบก้านเหลือไว้
อ๋อกั้นเหลือไว้อ๋อ
ทำไมพี่ทำไมถึงเด็ด เฉพาะใบแล้วก้านไม่เด็ดอ่ะไม่
กรณีที่เราเด็ดปุ๊บนะครับ
ครับ
หนึ่ง มันจะรอยช้ำตรงที่เราเด็ดหรือตัดเนี่ยครับ มันก็เริ่มจะเน่า มันจะเหี่ยว มันจะเหี่ยวจะเหลืองไปเรื่อย
ครับ
อาจจะเหลืองจะเหลืองเหลืองเหลืองไปถึงจนถึงข้อตา
ครับ
แต่ถ้าเราเด็ดปุ๊บ ลูกมันอยู่ตรงนี้ สมมุติเราเด็ดก่อนเนาะ เด็ดมันเน่าปุ๊บมันอาจจะมีผลกระทบทำให้ก้านเขาเน่าด้วย
อืม
อาจจะทำให้ลูกร่วงแต่สมมติอีก2วันสมมติเด็ดวันนี้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
สมมติเด็ดวันนี้เลยอ่ะอีก2วันเขาโตแล้วเกษตรกล้วยเด็ดอะไรกันปั๊บ
ครับ
มันก็จะช้ำแล้วก็เหี่ยวเหลืองเน่าไป
อ๋อ
พอถึงพอนี้ประมาณ2วันเนี่ยเราเก็บไปแล้ว
ครับ
มันไม่ทันละคือ
เขาจะค่อยๆเหี่ยว
พอช้ำเหี่ยวเหลืองไปซีดไปจากนี้
อ๋อ
ถ้าช่วงนี้ก็คือเราตัดได้
ก็จะไม่มีผลกระทบกับลูกแล้ว
ไม่มีครับผมไม่มีละนะครับ
โอ้
แต่ถ้าเราตัดเมื่อ 4-5 วันก่อน
ครับ
ตอนนี้มันเน่าถึงโคนแล้ว
อืม
ลูกผีลูกคนแล้วว่าจะลูกนี้จะเสี่ยงร่วงด้วยหรือไม่นะครับ มันก็มีความเสี่ยงนะครับ
แต่อย่างข้างบนนี้เรายังไม่สมควรตัดใช่ไหมคะ
อย่างครับเอาข้างล่าง
พอลูกมันเล็ก
นอกจากมีปัญหาเรื่องโรคจริงๆแล้วก็ตัดออก
เหมือนอย่างเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเนี่ยโรค
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดพี่วายุถามว่า กลัวมันมีผลกระทบกับลูกเราไม่ตัดได้ไหมใบอ่ะ
อ๋อถ้าไม่ตัดหนึ่ง วันเก็บ สมมุติเราตัดวันนี้วันเก็บโอ้ก็ยังเห็นแล้วแล้วลูกอยู่ข้างล่างเอ้ยลูกเห็นได้ชัดเลย
ครับ
ไม่ต้องไปก้มมองหา
อ๋ออัน
อ๋อ
หนึ่ง
นี้มันคือสะดวกง่ายต่อการเก็บเกี่ยว
หนึ่งง่ายต่อการเก็บเกี่ยวสอง
อ๋อ
อืม
ลดปริมาณปุ๋ย ที่เอามาสูญเสียเลี้ยง
ค่ะ
ใบนี้
เพราะในเมื่อมันไม่
เอา
อ๋อ
จำเป็นแล้วถูกต้องไหมคะ
มาเลี้ยงลูก
มันแทนที่จะ
ครับ
อ๋อ
มาเลี้ยงลูกทั้งหมดก็
เท่ากับว่า
เลี้ยงใบด้วย
ครับ สมมติ2ใบเนี้ย
ครับ
กินปุ๋ยไป10 กรัม
ครับ
น้ำหนัก2ใบนี้เท่าๆกับแตงกวาลูกนี้นะ
อืมเหรอพี่
ถ้าขาด น้ำหนักอันนี้ไปปุ๊บมันมาแบ่งให้นี่เลย
อ๋อ
มาแบ่งให้ลูกต่างๆเลย
ครับ
มันเราก็ต้องมาสูญเสียจากที่มาจ่ายปุ๋ยให้นี่มาจ่ายปุ๋ยให้ลูกไอ้ลูกพวกนี้ก็จะโตไวขึ้นปุ๋ยแล้วก็ยังใส่ในปริมาณเท่าเดิม
ค่ะ
แต่ถ้าปล่อยให้มันมืดอย่างเงี้ย ปุ๋ยแล้วก็ต้องให้เพิ่มนะครับเพราะว่ามันลูกมันเยอะขึ้นไม่งั้นไอ้ลูกจะงอ
อ๋อ ในการ ที่ลูกออกแล้วเราก็ยังต้องให้ปุ๋ยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
พอเราตัดแล้วได้แสงเลยนะพี่หนึ่งเนาะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะขยับให้ปุ๋ยเพิ่มอีกนิดนึง
อ๋อลูกออกแล้วก็ต้องให้
นะขยับตอนนี้ให้ เท่ากิโล
ตอนนี้2 กิโลครับพี่หนึ่งทั้งหมด14ร่องเลยครับ
ตอนนี้2กิโล
ใช่ครับ
2กิโล2กิโล14ร่อง
ครับ
เราให้ทุกวัน
ครับ
ทุกวัน
ก็เฉลี่ยแล้วเราจะให้ทุกวัน2กิโล
ครับ
เดี๋ยวพอเขา โตมาอีก step อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเราจะให้2กิโลครึ่ง
อุ้ยมีผึ้ง
ครับ
ก็คือขยับขึ้นมานี่ มีผึ้งมาไหม แสดงถึงว่ามันค่อนข้างจะปลอดภัย
ครับ
สำหรับผู้บริโภคหรือตัวเราเองที่มาดูแลเนี่ยมันธรรมชาติมันบอกได้ว่า ผึ้งมาเราก็ปลอดภัยเช่นกันนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดพี่บายุทธถามว่า พี่หนึ่งก็ใบมันจะได้สังเคราะห์แสงอะพี่มันจะได้ช่วยปรุงอาหารให้กับลูกของเขาถ้าเกิดเราไปเอาใบเขาออกเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับลูกไหม
อ๋อ ครับ ในเนี้ยในต้นหนึ่งเนี่ยตอนนี้นับมาประมาณ20คัน10 20ข้อ ใบล่างมาถึงเนี้ยประมาณ20ข้อ
อืม ครับ
ลองวัดเลยดูก็ได้ถ้าไม่งั้นก็นับแข่งกันเลยก็ได้
อืม ครับ
ประมาณ20ข้อเนี่ย เรามี20ใบมันเพียงพอในการดูแลลูกละนะครับเราตัดไปแค่
อืม
3-4 ใบเนี่ยไม่ใช่ปัญหา
ครับ
มันเยอะเพียงพอแล้วไม่นับแขนง ที่ออกมาของเบียร์อย่างต้นนี้กี่แขนง1 2 3 4 5 6 7 8 8แขนงเนี่ยเอานับคร่าวๆนี่ยังมีเลยเนี่ยกำลังออกมาเนี่ย
อืมครับ
8แขนงเนี่ยแขนงละใบ
ครับ
จากอีก20ใบ มันเยอะละ40กว่าใบละต้นหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมมันก็เพียงพอต่อการบำรุง หาปุ๋ยหาแสงเนี่ยมาบำรุงให้กับลูกกับลำต้นเขาเพียงพอเกินครับเปิด
ครับ
อันนี้
อืม
แล้วจะเป็นการทำให้เหมาะสมด้วยซ้ำเป็นการดีด้วยซ้ำ
ครับ
ถ้าเขาว่าตัดออกไม่เป็นไรครับ
ครับ
อันนี้กล้าฟันธงให้นะครับ แล้วจะง่ายแล้วก็ดูโปร่งแล้วก็
โอ้
แล้วแบบนี้มันจะงอไหมคะพี่หนึ่งอย่างลูกแรกเนี่ย
ไหนครับ
อ่า
ลูกแรกงอไหม
ค่ะ
ทรงอาจจะงอตอนนี้เนื่องจากเราเห็นว่าจะงอนิดๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขายังไม่เต็ม ยังไม่ถ้าเป็นก็เป็นเด็กอยู่อ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นเด็กก็ขี้เหร่อยู่โอ้ยถ้าเป็นสาวแล้วมีน้ำมีนวล
ครับ
ความงอเนี่ยจะแทบจะไม่เห็นเลยว่าเขามีความงอนะครับเขาจะยืดออกมาแต่นี่เห็นมีแค่ประมาณ2นิ้ว
อืม ครับ ครับ
ถ้าเป็นเซนก็ประมาณ3เซนแต่ความโตเขาเนี่ยจะโตประมาณ 11-12 เซน
อื
ไปอีกกี่เซนล่ะครับ
ม
ครับ
มันก็จะเสริมส่วนไปนะครับ
ตอนเล็กๆอาจจะดูว่าเหมือนงอ
จะ มีพร้อมๆกระดองกระแดง
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เพราะว่าเขายังไม่โตเต็มที่แต่ถ้าเกิดเขาโตเต็มที่ปุ๊บเนี่ยเขาจะยืดออก
ใช่ ทั้ง หน้าอกมาตะโพกื
อ ม
อ๋อ
มาสมส่วนมานะครับเต็มมีน้ำมีนวล
นี่จินตนาการไปแล้วนะพี่เห็นภาพเลยนะกับแตงกวา
พูดแบบเห็นภาพเลย
สาว เห็นภาพ
<laughs> ไม่จะได้
ดู
จะได้เข้าใจง่ายๆ
ไม่เหนื่อยไงจินตนาการไปว่าอ๋ออันนี้สาวเต็มตัว
เออ
เวลาตัดจะได้ไม่เหนื่อย
อันนี้เด็กประถม ขี้มูกติด ปากติดแก้มอยู่เลยเนี่ยถ้าประถมป.1
ครับ
ป .2
แต่มันเป็นแบบนี้เยอะมากเลยหนูก็เลยกลัวว่ามันจะงออะไรเงี้ยค่ะ
นะฮะ อีก 2 วันเนี่ยเขาเป็นสาวอายุ 18-19 แล้วนะขาดลิปสติกไม่ได้แล้วนะจะสวยมาก
อืม
เริ่มหายเหนื่อยเลยใช่ไหมโอ
ดูรอยยิ้มอ้าวจะถามความรู้สึกหน่อยเอาพี่หนึ่งยืนกับน้อง
ครับ
ถาม
เบียร์อยู่กลางนะเบียร์อยู่กลาง
เห็นความรู้สึกของน้องแล้วรอยดูรอยยิ้มของเจ้าของแปลง
ต้องเห็นรอย
เป็นไงบ้างเป็นไงถามความรู้สึกของเจ้าของแปลงก่อน
ก็ ดีใจมากครับยิ่งเห็นลูกโตทุกวันทุกวันก็ยิ่งดีใจแล้วก็ปริมาณที่ดอกตัวเมียเยอะเพิ่มขึ้นนะครับ
ดีใจมาก เออ
ดีใจครับหายเหนื่อย
ดีใจเนาะ
ครับ
เหมือนเลี้ยงลูกไหม
หลังจากที่พี่ไปเยี่ยมวันนั้น
ครับ
ผ่านมากี่วันนะ อู้มันโตเร็วมาก
มัน
ใช่
เลย
ที่คลิปที่วันนั้นเนาะประมาณนี้เอง
4 วัน
เออใช่ประมาณเอวเอง
ค่ะ
มาครั้งนี้จะท่วมหัวน้องโอแล้วอะ
นี่ ใช่ค่ะ
ยังคุยกับโอเลยเช้ามาอีกอย่างหนึ่งเย็นมาเอ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งครับ
ไปอย่างคนละแบบเลย
เหรอ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือ ยิ้มได้เนาะ
ครับ
เห็นลูกแล้วเนาะ
ครับ
ปลื้มเลย
ไม่ขาดทุนแล้ว
ครับ
ก็ตอนนี้มันให้ 20,000 แล้วไงไม่ขาดแล้ว
เนี่ย
แล้วน้องโอล่ะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
ก็ ดีค่ะดีใจมากค่ะ
ดีใจมาก
ที่แบบว่าเราทำมาเราทุ่มเททุกอย่างแล้วแบบมันถือว่าประสบความสำเร็จแต่ก็ยังไม่100%นะคะต้องรอผลผลิตอีกทีนึง
อืม ครับ
ดีใจ
ได้กินแน่นอน
ครับ
อย่างน้อยก็ได้กินแล้วเนาะ
ครับ
จะกินไหว
อย่างนั้นก็ได้กิน
กินไหวไหมเท่านั้นเองนะ
แต่ลูกมันโตไวเนาะคะพี่หนึ่ง
ครับ ครับตัวไว
พี่เบียร์แล้วขั้นตอนการทำงานอ่ะเพิ่มมากขึ้นไหมช่วงนี้
ตอนนี้ก็เพิ่มมากขึ้นครับ ทั้งการให้น้ำทั้งฉีดฮอร์โมนมันก็จะตอนนี้ฉีดฮอร์โมนก็จะเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่งละ
ครับ
เพราะว่าใบมันเยอะเราต้องฉีดสองฝั่งแล้วตอนนี้
ซ้ายขวาเลย
อื
ซ้ายขวาเลยใช่
ครับ
ม
ครึ่งหนึ่งเลย
ครับจากใช้แค่เป้เดียวมันก็เป็น2เป้
ครับ
ใช่ครับ
หรือ2เป้กว่าๆด้วยซ้ำนะครับมันจะไปแบบนี้
ครับ เดี๋ยวพี่หนึ่งมาอยู่ข้างๆพี่มา แล้วได้เรียนรู้อะไรจาก การปลูกแตงผ่านมา 29 วันบ้างน้องเบียร์
9 วัน
ได้เรียนรู้ก็ได้เรียนรู้ได้เจอปัญหา
โอ้พี่ยืมไม้หน่อย
ได้ คุณ
ครับ
ครับ
มาตรงนี้ก็ได้มาพี่
ลมๆนะ
ร่มๆหน่อย
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นลมก่อน
เออ พูดแบบสบายๆ
ครับ
ได้อะไรบ้างนะ
ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ก็ได้ ตอนนี้ก็ล่าสุดนี้ก็เจอนี่เลยครับ <laughs> ที่พี่หนึ่งเพิ่งให้ดูเมื่อกี้แต่อันนี้เราต้องเก็บไว้เพื่อไปที่เอาไปทำลายที่อื่น
อ๋อ ครับ
ครับ ลาน้ำค้างใช่ไหมพี่หนึ่ง
อย่าทำลายแถวนี้นะเพราะของพี่กำลังเล็กอยู่นะ
ครับ
ได้7 วันอยู่นะ
ครับ
เออ
ครับ
เอาไปไว้แปลงหนูแทน ครับ ก็ถ้าเจอปัญหาอะไรผมก็จะโทรปรึกษาพี่หนึ่งตลอดครับ
ครับ
ครับ แล้วไปหาบอกพี่หนึ่งมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้พี่หนึ่งก็จะบอกวิธีแก้ไขมา
อื
ครับ
ม
ก็คือจะป้องกันแปลงนี้เราจะพยายามจะป้องกันก่อน
ตลอด
ครับ
ครับ
แล้วก็แก้ไขเนี่ยก็ค่อยมาตามมา
ครับ
ก็คือป้องกันทุกวิธีทาง
ใช่
ก็คือเรื่องราน้ำค้างก็อยากให้ควบคุมเรื่องความชื้น
ครับ
เรื่องการแต่งใบเนี่ยก็คือเป็นการป้องกันอีกอย่างหนึ่งของราน้ำค้างเช่นกัน
อื ม
นี่ก็เป็นการป้องกันคือ ความชื้นจะได้น้อยลงอากาศจะได้โฟล์นะครับแล้วก็ พวกลงราเนี่ยมันจะลดลงมาตามเปอร์เซ็นต์อันนี้คือที่ทำให้ทำไปเนี่ยคือเป็นการป้องกันทำงานล่วงหน้าก่อนที่จะมาแก้ไข
อืม
มันจะเหนื่อยแล้วก็มันจะเสียของเสียเงินเสียกำลัง
ครับ อืม
แก้ไขทีหลังอาจจะไม่ทันใช่ไหมพี่หนึ่ง
ไม่ทันอาจจะไม่ทันด้วยนะครับ
ป้องกันการก่อนแก้ไข
ครับผม
อืม
ก็คือ ก็เห็นแล้วยิ้มเนาะชื่นใจเลยชื่นใจ
ยิ้มเช้าถึงเย็นถึง
แล้วจริง
เช้าถึงเย็นถึงครับ
เอ
ๆหญ้างามไหมพี่ยุทธ
อย่างงาม
หญ้างามมากมองเขียวปึ๊ดเดี๋ยวอีกประมาณ5 วันนะหญ้าจะไม่มีเลย
จะไม่มีเลย
เพราะเจ้าของเขาเที่ยวอยู่เนี่ย
เออ
เที่ยวจนหญ้าตาย
วนเก็บลูกใช่ไหมพี่หนึ่ง
ไม่รู้ว่าเขาเป็นห่วงเขาอะไร
ครับ
เนี่ยจะให้มาเที่ยวจนหญ้าตายเลย
เออ
นะฮะ
นอนหลับไหมช่วงนี้ น้องเบียร์
ก็ เดี๋ยวตอนช่วงหลังๆก็เริ่มกังวลแล้วครับแต่เดี๋ยวต้องอาจจะต้องมานอนเฝ้ามาอะไรครับ
เรื่องกังวล ที่ว่านอนไม่หลับเนี่ยคือกังวลในเรื่องของผลผลิต
ครับ
กลัวพี่น้องจะมาเยี่ยม
ใช่ครับ
ญาติจะเยอะ
ครับ
หัวถึงหมอนหลับเลย
เออ
ทั้งวันเหมือนกันทำงานทั้งวัน
ครับ แล้วพี่หนึ่งได้ช่วยเหลืออะไร บ้างครับพี่ในช่วงนี้
ก็จริงๆก็ทุกอย่างเลย
เหรอ
ครับก็เราอย่างเช่นเมื่อกี้พี่หนึ่งเขาก็ต้องบอกว่าต้องเพิ่มปริมาณปุ๋ยถ้าเราทำเองเลยแล้วก็เท่าเดิมตลอด ครับ
อืม
อันนี้มันเริ่มโตพี่หนึ่งก็ให้เพิ่มเป็น2 โลครึ่ง
ครับ
ครับในการให้ปุ๋ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรื่องแปลงเพศเนี่ยสำคัญมากเลยครับถ้าตอนนั้นเราทำตาม ปกติมันต้อง18วันใช่ไหมพี่หนึ่ง
อืม
พี่หนึ่งเขาได้เจอปัญหาแล้วเขารีบมาบอกเราเขาเริ่มทำ12วันเลย
ครับ
ครับได้ผลนะครับได้ผลดีมากเลย
อืม
อืม
จาก12วันมาแล้วก็แปลงเพศวันเป็นวันเนี่ย ผมมองดูแล้วมันเห็นดอกตัวเมียเยอะพี่หนึ่งก็เห็นเนาะพี่หนึ่งเนาะ
ฮะ
ได้ผลนะครับ ครับ
อืม
เรา
ก็จะมีตัวผู้เยอะๆบ้างในช่วงต้นแม่ตรงโคน
ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็สปีดมาก็ 80% เป็นตัวเมียหมดเลย
ครับ
อืม
แล้วตัวเมียก็ออกมาตรงโคนช่วงหลังกันนะพี่หนึ่งนะ
ครับเบิ้ล
ครับ
ครับผม
ครับ
ก็คือจากที่ออกตัวผู้มาแล้ว
ครับ
ตัวเมียยัง
ใช่
แทง
เอามา
ใช่
ดอกออกมา
แทงอีก
ใช่ครับไอ้ตรงข้างล่างมีตัวเมียขึ้นมาอีก
ครับ
ได้ผลครับได้ผลมาก ได้ผลดีมาก
แล้ว สิ่งที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยแปลงของเราเนี่ยคาดหวังว่าผลผลิตจะออกมา จน ปิดการเก็บเกี่ยวเนี่ย สักเท่าไหร่ดีตอนนี้คิดคาดหวังอยู่ในใจ
สักเท่าไหร่ดี ผมก็ยังคำนวณไม่ถูกครับเพราะว่าเรายังไม่เคยมีประสบการณ์ครั้งแรก
ได้ยินเสียงกระซิบจากพี่หนึ่งบ้างไหมว่าเฮ้ยประมาณสักเท่าไหร่
ยังนะครับพี่หนึ่งเขาก็ยังมาดูเรื่อยๆเดี๋ยวแต่ตอนนี้วันนี้พี่หนึ่งเขาได้เห็นลูกเยอะเขาน่าจะพอคำนวณได้
ลองถามพี่หนึ่งวันนี้สิ
เออ
เออ
ลองถามเลย
พี่
ก็ที่เห็นณตอนนี้นะฮะยอดขนาดนี้แขนงขนาดนี้นะ
พี่ ครับ ครับ
ยังไม่เห็นแขนงหรือยอดถ้าโตไปก็2 ตันขึ้น
2 ตันขึ้น
2 ตันขึ้น
2 ตันขึ้นนะฮะ
เพิ่งได้ยินจากปากพี่หนึ่งเลยครับเนี่ย
กี่งานนะ
เออ
2 งาน
อันนี้มัน ครับ
ก็ตีให้งานละตัน
ครับ
เออ
นี่
อันนี้ประมาณ2 ตันขึ้นครับจะ2 ตัน1 กิโลหรือ2 ตัน10
ครับ
กิโลนี่เราว่ากันแน่แต่ 2 ตันขึ้นแน่เอาแค่นี้
ครับ ครับ
แต่จากประสบการณ์ที่ผมไปถ่ายทำมาเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่านี้นะพี่
สี่
เออ
แต่ไม่พี่บุญบอกไม่ต่ำกว่านี้ใช่ไหมแต่ว่าผมว่ามีสิทธิ์ถึงนี่
เออ เออ
มีสิทธิ์ถึงนี่ ให้เขามีกำลังใจมีสิทธิ์ถึง
เออ
ครับ
นี่นะ
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับการดูแล
ครับ
ระบบต่อไปแล้วก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติ พวกนี้เราจะ มองข้ามฟ้าอากาศไม่ได้
มันมีเหตุและผลพี่หนึ่งทำไมผมถึงให้ตรงนี้เพราะว่าหนึ่งดูจากโคนต้นแล้วก็ดูจากแขนง
ใช่ ใช่ อืม
เนี่ยมันได้ถึง8แขนงอ่ะไม่ธรรมดานะ
ครับผม
ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลย
อืม
แล้วดูรากเราดูเรื่องของระบบราก
ครับ
รากมันเดินดีมากเลยเพราะดินมันฟูมาก
ครับก็ต้องเขียนป้ายกำกับไม่ว่าจะเป็นลูกน้องที่มาช่วยทำหรือว่าคน
นะ เออ
อืม
ที่มาเที่ยวแปลงว่าเขตห่วงห้ามที่สุดก็คือพื้นที่พลาสติกสีดำเนี่ยห้ามเหยียบ
ครับ
ครับครับ
โดยเด็ดขาดโดยเด็ดขาดเลยแล้วกันนะครับ
ติดป้ายเลยเนาะ
อืม
ก็คุยกันทุกคนมาเที่ยวได้ครับคุยกันก่อนว่า
อืม ครับ
พื้นที่สีดำนี่ห้ามเหยียบนะมันเป็นเขตอันตรายที่เรา
ครับ
อืมอย่างเมื่อกี้พี่หนึ่งเปิดมาให้ดูก็ลากเต็มเลย
ห้ามมันมีผลกระทบ ครับมัน
ครับ
เพราะเราเหยียบไปเสียหายแน่ครับ
ครับ
คนงานมา
ใช่ครับ เพราะว่าตอนที่มันจะยากตอนที่เราเก็บเกี่ยวเพราะว่าหนึ่งแตงมันต้องสูงขึ้นแต่บางทีคนงานตัวเตี้ยตัดเนี้ยมันไม่ถึง
ครับ อืมต้องเหยียบอีกแล้วอืม
มันก็ต้องก้าวมาเหยียบ มันจะมีปัญหาตรงนี้
ครับผม
ก็
ผมว่าแล้วทำไมพี่หนึ่งให้ทำไม้ยาวๆอาจจะได้ต่อ <laughs> ต่อเหมือนของพี่หนึ่ง <laughs> ต่อค้าง
แปลงเราต้องใช้ไม้สอยเลย
เออ
ใช้ไม้ต่อย
ไม่สอยต้องหากลเม็ดเคล็ดลับในการเก็บลูกสูงๆนะฮะไม่งั้นก็ถือ โต๊ะเก้าอี้เล็ก ให้ทำให้อีก step หนึ่ง
ครับ
ต่อขานะมายืนให้มันง่ายขึ้นนะครับ
โอเค
นี่เป็นวิธีการแก้ไขวันหน้า
สุดท้ายครับทั้งสองท่านฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่
ครับผม
ชมแล้วก็อยากปลูกแตงหน่อย
ครับก็ ลงมือทำครับคือคำตอบแล้วก็ต้องตั้งใจทำด้วยครับเช้าเย็นเช้าถึงเย็นถึง ดูโลกดูอะไรกันให้ปุ๋ยให้น้ำสม่ำเสมอครับ
ครับ
ครับ
อย่าทำมากครับ อันนี้มากไหม
ใช่ครับ ตอนนี้คิดว่ามากครับเพราะว่ามัดยอดไม่ทันเลย
บางคนคิดว่าเนี่ยสองคนเอาเป็นไร่เลยนะฮะก็ดูแปลงนี้เป็นตัวอย่าง
ครับ เออ ครับ
นะครับอย่าทำมากทำมากมันจะเหนื่อยเหนื่อยแล้วมันจะเครียด
ใช่ ครับ
แล้วเกิดปัญหาแล้วก็มันจะมีต้นทุนในการทำงานที่สูงขึ้น
อืม
ทั้งเงินทั้งแรงเกิดความเครียดแล้วมันจะไม่สนุกกับการทำงาน
ครับ
เราทำเท่าที่เราทำไหวถ้าเป็นมือใหม่โดยเฉพาะมือใหม่เนาะ เอาน้อยๆก่อนครับไม่ต้องหวังที่จะเป็นเป้าหมายเรื่องต้องหาเงินได้เท่านี้นี้
ครับ
ครับ
ถ้าเราทำเยอะมามองเรื่องเงินเป็นเกณฑ์มันทำให้เครียดผลผลิตมันออกมาจะไม่ดีแต่ทำสบายทำแบบมีความสุขมันจะดีตามความสุขเรา
อืม ครับ
ค่อยเป็นไปตามสเต็ป
ครับ
โอเคครับขอบคุณทั้งสองท่านครับผมถ้าเกิดว่าพี่น้องจะมาเยี่ยมชมแปลงติดตามได้ที่ไหนครับน้องเบียร์
ก็ โทรมาก็ได้ครับ
ครับ
แล้วก็ทาง Facebook
ครับ
ก็ Facebook ผมมันจำยาก <laughs> ครับโทรมาก่อน
เพจก็ได้มีเพจไหม
ไม่มีครับเพจไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ โอเคโทรมาก็ได้นะครับผม
โทรมาก็ได้ครับ
ครับ
โอเคขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวั
ครับครับ
ับ
สดีครับ
สวัสดีครับ